สวัสดีครับยินดีต้อน <coughs> สวัสดีครับและนี่ก็คือเกม Delta Force ไปเริ่มกันเลยกันมันหมด เฮ้ย Warfare วันนี้เราก็อยู่กันในด่านยกพลขึ้นฝั่งนะครับแล้วเราก็เป็นฝ่ายป้องกันนะ วันนี้เรามาลองใช้ปืน CI-19 กันดูเห็นว่าปืนมันดี จะดีแค่ไหนเชียววะ
And is still strong, but we must hold this sector.
มาดิ แถม อ่ะเหมือนจะโดนนะเมื่อกี้ ดีด้วย เอ้ามาถึงนี่แล้วเหรอ ไม่น่าถึงบอกว่า บวกเลย บวกเลยครับบวกเลยบวกเลย ไอ้เหี้ยลูกหมด <laughs> คุ้ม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  เก็บมามาเจอโบ๊ทหน่อย เฮ้ยโดนเต็มเต็มไปเลย ผมไปดิโอ้รถว่ะ รีเรื่อยก่อนไอ้รีดูก่อน
Strategic beacon ready to deploy.
รีดูครับมาห้าคุ้มคุ้มคุ้ม เฮ้ย น่าใช้ระเบิดชิบเป่ง หมอ ไม่น่าหมอเอ้ยหมอเร็วเดี๋ยวมาเร็วเออ มันต้องอย่างนั้น เอาไป มีนะ ดีดูครับ มา เฮ้ยมาถึงนี่แล้วเหรอ เฮียระเบิดเฮียอะไรวะดีด้วย ควัน อ๋อเฮียถัง ว้าย โอ้ยตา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 ย
Enemy forces are low.
เอาชุบเพื่อนหน่อย
Hold on, I'm here.
มาเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไร
Triple blaster charges up!
เฮ้ยเดี๋ยวดูแป๊บอย่าเพิ่งหันมานะ
Strategic beacon ready to deploy.
เออกำลังกี้ เหี้ยเอ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โหโดนรถถังอีกแล้วไอ้เหี้ยเออ สงสัยที่ข้างบนไม่ได้ต้องเล่นที่อื่น หมอมีไหม ไม่ดีครับ thank you หรือลวด เฮ้ยมาทางกลางเหรอ มีอีกตัวนะมีอีกตัว ถอยก่อน
Artillery barrage ready.
ใคร ไหนวะ เอาหมอนะเมื่อกี้หมอ โอ้ยรถมา หนีดูก่อน โอ้ยระเบิด ฮึบหนีลูกครับ
Roger that. Artillery barrage incoming.
พันไป
The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
หนีลูกไอ้ยี่ลูกจะหมดแล้ว โอ้แต่มิสไซล์แต้มไม่พอว่ะ
This is our last position. Secure it with all you've got.
โอ้ยโดนรถถังอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรยิงอะไรหลบทัน ครับ
We held on to the critical objective.
มาดิวะมาดิวะ เอาเพื่อน
Guided missiles launched.
เคลียร์ยังฝั่งเนี้ยเคลียร์นะ โอเคดักได้ดีอยู่ ฮ่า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 เอามาให้ยิงฟรีแท้ๆไอ้พวกเวร ใครยิงวะ โอ้ยหันมาเจอตีน
Guided missiles launched. Smoke screen incoming. The situation is
ดีลูกครับไม่ตายใครอีกวะ เออ ป้องกันได้สำเร็จครับฮ่า ไอ้หนึ่งเก้ายิงดีว่ะ ถึงมันจะลั่นไม่เร็วแต่ว่ามันแรง แล้วเราวันนี้เรา ฆ่าไปทั้งหมด เอ่อหกสิบเก้าคิวนะตายไปยี่สิบแปด assist ไปยี่สิบเจ็ด ช่วยชีวิตหนึ่งแต่ไม่ได้ยึดฐานเลย ไปครับ บวกเลย โอ้ยแสง เอ้ย โดนตัวนี้ยิงไม่เป็นไรเก็บได้อยู่ขอบคุณครับหมอ มีลูกแป๊บโอ้ยจะโดนซ้ำอีกไอเวน ขอบคุณครับหมอ เดี๋ยวลูกแป๊บ ตรงนี้ควันมันเยอะเหลือเกินถอยก่อน ฮึบ เอาควันไปบังหน่อย โอเค โอ้โดนโดนตรงไหนยิงวะ นอนก่อนรอรอเลือดริวรอเลือดริวรอเลือดฮิว ไม่เจอนะตรงนี้ไม่เจอ เฮ้ยระเบิดใคร โอเคไอหนึ่งเก้าพอแต่งเต็มแล้วมันนิ่งเดี๋ยวเฮ้ยมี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 หลังคานะ เดี๋ยวรอนี่เนี่ย โอเคเปลี่ยนทางเข้าครับ เฮ้ยหลบได้เวน มีลูก
Smoke barrage ready.
มีอีกมีอีก รอครับรอจังหวะ โอเคเข้า โอเค
Eliminate remaining enemy forces.
เออสองตัว ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ตอนนี้จุด A เรายึดสำเร็จแล้ว หมอ เราหมอชุบดีกว่า นี่มีหมอชุบมันดีอย่างนี้นี่เอง ไปครับ ทางไหนทางนี้ ตรงนี้มีป้อม โอ้โห ไม่เห็นใครเลยวะ เฮ้ย ตรงนี้ใครแวบๆ เต็มตัวบุกครับ แต่ ส่วนเราก็ไม่เห็นใคร งั้นก็ออกไป ไปดีกว่า ไปเลย โอ้โห ฝั่ง บี หนึ่ง เยอะเว้ย ปึ๊บ นี่วิ่งในควัน วิ่งในควัน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ไปครับ ไปทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ใครแวบๆ ไปต่อ ปึ๊บ อ่า เฮ้ย ตรงนี้มีรถถังด้วย แจ๋ว ฟืบ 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 ถอยไปเรื่อยๆ
Good work. Objective clear. Allied troops neutralizing objective Bravo one.
อ๋อ นี่พวกเราเข้ามาแล้ว โอเคแล้วดักครับ
We have captured an objective.
มีลูก โอ้ยโดนข้างบนยิง ไปครับไปทางนี้ ได้อยู่ ดีลูก ไปครับ ไปยังจุด บี หนึ่ง ไปทางนี้แล้วกัน อืม ไปต่อ บี หนึ่ง เรากำลังจะยึดได้ครับ อือหือไม่โดน ดีลูกครับ ไป ปึ๊บ เมื่อกี้มี โผล่มาโผล่มามีตัวอยู่ อยู่มากไอเวน ดีลูกแป๊บนึงแล้วกัน มีอีก คือมันมีอีก เอาคืนไป
Allied troops engaging at objective Bravo two.
เออไม่ทันเยอะจัด นี่ลูกก่อน เหมือนจะมีตัวข้างบน
Strategic beacon ready to deploy.
รีลูกก่อน
The enemy is attacking objective Bravo one.
ไปบีสองครับ ถอยดิ
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
รีลูกแป๊บ
Allied troops engaging at objective Bravo two.
โอ้โหตรงไหนยิงวะ ไอ้เชี่ยข้างบน เอาเรียบร้อย
We've secured Sector Bravo. Keep neutralizing all enemy forces.
เรียบร้อยนะเรียบร้อย ไปครับ โอ้โหทางซ้ายก็มีไม่น่าเลยเห็นตัวทางขวาไง <coughs> หมอครับ นี่มาแล้วหมอมาแล้ว หมอทีมเราเจ๋งอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ลูก ไหนวะใครยิงวะ ฮึบโอ้ยไม่รอด ปึ๊บ ปึ๊บ ไปครับ ยิงเออ โอ้มีสองตัว เออมันหมอบ แต่อย่างน้อยยิงยิงจุดเกิดมันก็ยังดีเฮ้ยขอบคุณครับหมอ ไหนตัวกิ้วไหน โอ้โหหลังอีก เยอะจังวะ หมอไม่น่ามาช่วยฮะเกิดใหม่เลย เกิดกับเพื่อนใกล้ๆเออนี่แหละดี นะครับเอ้ยไม่มีคนเรียกรถว่ะ ปึ๊บ เข้าบ้านเรียบร้อยยึดจุดตีสำเร็จ ไปดันต่อ บนเขามีนะมีนะ อืม มึงเอาตัวบนเขาก่อนสักก็ดี ฮึบ อุ้ย double double หัวเลย เออยิงไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห มีตัวข้างในอีก หมอ สวยมาก ถอย ดูก่อน อือก็ <coughs> หมอบไม่ทันมีสองตัว หมอครับ จับมือผมหน่อยครับหมอนี่มาแล้ว หมอทีมเราสุดยอด โอ้โหหมอบแล้วยังโดนอีกเวนเอ้ย หมอครับเฮ้ยไหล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  นี่หมอหมอครับผมอยู่นี่ครับหมอ มาห้า มาเร็ว เออมาแล้ว อ้าว หมอ เออ โอเคดีดูก่อน ตอนนี้ตายแล้วนะ โอเค ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอ้โหเหี้ยเอ้ย มึงมึงมึง อืมแก้แค้นครับอุ้ยใคร ดีดูก่อน ที่ทางขวามี โอ้ย ดีลูกหมอบด้วย ตรงนี้มีควันโอเค ปึ๊บ หนีลูกครับ เฮ้ย โอ้ยรถถังแอบก่อนแอบก่อน แหมรถถังอีเวนจะตายกู ยิงซุ่ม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  เอาโดนนั่นน่ะ โดนเลยวะ เอาไม่ตัวข้างหลัง <laughs> โอ้ยเวนเอ้ย ระยะไกลระยะไกล
This is their last line of defense.
ปึ๊บ ปึ๊บ พักก่อนพักหายใจหายคอ โอ้ยยังจะเห็นอีกเนาะ โอ้ยขอบคุณครับหมอ thank you นี่ลูก มาดีจุด E ดีลูกรอ โอ้ยฝั่งนู้นว่ะ
Roger that. Artillery barrage incoming. Objective Echo clear. Stay frosty.
เฮ้ยไม่โดน โอ้ยมีสายใครวะ
Neutralized Objective Echo.
Roger that. Artillery barrage incoming.
ไปดูให้พร้อมครับ
Guided missiles launched.
Strategic.
ขวานบังหน่อย
Losses. Push harder and capture the sector.
ตายใครวะ เย่อืมรอบนี้เราฆ่าไปเจ็ดสิบสามนะ ตายสี่สิบสอง assist ไปสี่สิบเจ็ด เอ่อ ช่วยชีวิตเพื่อนไปสอง แล้วก็ยึดฐานหกเลยนะหกคะแนน แจ๋ว